สวัสดีครับผมโมเมรถสร้างนะครับ วันนี้ก็ติดตั้งชุดคันเบรกคันเร่ง เสร็จไปทั้งหมด 4 คันนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะให้มาให้ดูตัวอย่างนะครับผม ให้ดูจากนี้นะครับ ตัวอย่าง ก็ประมาณนี้นะครับ มีคันก่อนๆนะครับผมช่วง ตัวนี้มันจะ ปั๊มมันนะครับ ปั๊มมันจะแบบ ติดเท้านิดนึง ผมก็เลยขยับหลอดให้มันยาวขึ้นนะครับ ขยับหลอดให้มันยาวขึ้นเพื่อหลบเท้านะครับผมเวลาเท้าเหยียบจะอยู่ประมาณนี้ครับ ส้น เราจะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ปั๊มจะอยู่ข้างๆส้นนะครับผม เท้าเราจะไม่โดนแล้วนะครับผมต่อไปนี้ อันนี้เป็นตัวอัปเกรดเปลี่ยนใหม่นะครับ ขยับ หลอดตัวนี้ ให้ยาวขึ้นนะครับผมเพื่อให้หลบเท้าเข้ามา ด้านกลางนะครับผม ให้อยู่ใต้พวงมาลัยด้านกลางนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นเบรกนะครับ พอเหยียบปุ๊บตัวนี้ก็จะดันปั๊ม กระทุ้งของเรานะครับผม พอเหยียบไปหน้าปุ๊บตัวนี้ก็จะดันถีบมาหลังนะครับ นี่เป็นเบรกนะครับ ตัวก่อนๆจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ด้านข้างด้านซ้าย จะมีปั๊มกระทุ้งอยู่ตรงนี้นะครับ ผมจะต่อหลอดออกมายาว แต่ตัวนี้จะอยู่ด้านในนะครับผม อันนี้วางใหม่อยู่ด้านในอยู่ใต้พวงมาลัยนะครับ ขอโทษนะครับผมเท้าอยู่ประมาณนี้ครับ เวลาเหยียบ ปุ๊บมันจะไม่โดนนะครับผม ปั๊มจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะไม่โดนเท้า แล้วก็คันนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นคันเร่งนะครับ แล้วก็ตัวสายคันเร่งจะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผม เท้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตั้งหลบออกมานิดนึงนะครับผม ดูให้ชูชุดหัวกะโหลกตัวนี้เป็นชุดหัวกะโหลกชุดตัวใหม่นะครับผม ลูกค้าสั่งไม่เอาตัวที่เป็นหลอดตั้งขึ้นนะครับผมก็เลยตั้งหัวกะโหลกให้สูงขึ้น แล้วก็ยึดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะดามตรงนี้นิดนึงครับ เป็นเหล็กแผ่น 6 มิลนะครับผมแปะตรงนี้ครับให้ดูเต็มขึ้นไปอีกนิดนึง สำหรับโช้คตัวนี้ก็จะ อย่างนี้นะครับ นี้ ปีกนกด้านบนจะหุบลงนะครับผมปีกนกด้านล่างจะขนานนะครับ ให้ดูแร็คพวงมาลัยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ จะเป็นแร็คตัว เครื่องอเนกประสงค์นะครับผมเป็นแร็คตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูแร็คตัวที่เป็นไลฟานนะครับ ตัวนี้เป็นแร็คตัวไลฟานนะครับผม ตัวไลฟานจะเป็นตัวนี้นะครับ ราคาจะต่างกันนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวไลฟาน เนื่องจากซีซีของเครื่องนะครับผมเยอะนะครับผมก็ต้องเป็นแร็คที่ ค่อนข้างที่จะหนืดนิดนึงนะครับผม ตัวนี้จะใส่เป็นตัวไลฟานที่ผมใส่ตัวสีม่วงนะครับ250 ซีซีมันจะเข้าโค้งดีครับผมขี่แล้วไม่ร่อนนะครับผม ตัวสีดำเมื่อสักครู่ก็ดีนะครับผมแต่ว่าซีซีเราไม่ได้เยอะเราก็ใช้ตัวนั้นก็เพียงพอนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดอยากจะเปลี่ยนอัปเกรดแร็คเป็นตัวนี้ให้นิ่มๆนะครับผมก็สามารถสั่งได้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ติดตั้งคันเร่งคันเบรกคลัตช์นะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะต้องติดตั้งอีก2คันวันนี้เสร็จไป4นะครับ ประมาณนี้นะครับ ชุดหัวกะโหลกจะเป็นหัวกะโหลกแบบเดิมนะครับผมเป็นหลอด2อันนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโมเมรถสร้างด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับผม ถ้าเกิดท่านใดสนใจสอบถามคิวรถสร้างก็ติดต่อแอดไลน์มาได้ครับที่เบอร์ 088-2930366 นะครับผมสอบถามคิวงานรถสร้างได้ โอเควันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ